つうかマジで何なんだよここ。
เดี๋ยวนะตกลงที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เมตาเวิร์สนะครับ เราตอบไปว่าน่าจะเป็นเมตาเวิร์ส
ここはアリスのパレスかもしれ
มอร์กาน่าบอกว่าที่นี่อาจจะเป็น palace ของอลิสนะครับ
パレスってあれはもうできないんじゃねえのかよ。大体異世界ナビだって俺らのスマホから。
我が輩にもわからん。だがそれ以外に説明のしようがない。
คือผมไม่รู้ว่าภาคห้ามันเรียก palace ในภาษาไทยว่าอะไรนะครับเพราะว่า
モニターに映ったアリスを見ただろ。あれはどう見てもここはアリスのパレスで、
เพราะว่าใน ในภาคสี่นะครับมันจะเรียกเป็นช่องนะเป็นสถานีนะครับ
我がそれが最も合理的な説明だ。
くそ、とにかくやべえことに変わりねえ。
何にしろもっと情報が。
อ่าริวจิมันเป็นพวกแบบเออต่อให้กูบ่นไปยังไง
ここが本当にパレスなら歪みの核、
มันก็เปลี่ยนความจริงที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ
お宝がそれらしき匂いがなくもない。調べていくうちにそれ次第で。わ
ก็เลยทั้งสามคนตัดสินใจที่จะสำรวจที่นี่ต่อนั่นเองนะครับปึงโดนดักจับนะครับ
しまった、待ち伏せか。
มับโดนตบด้วยกระบองตำรวจครับหลับเดี๋ยวนะโมกาน่าใส่ซองการ์ดด้วยนะวะเอ้ยกระเป๋าใส่ใส่การ์ดนะครับเหมือนยูกิโอเลยครับกระเป๋าใส่เด็ก
何この子たち。
พวกนี้มันเป็นใครกัน
賊を捕まえたのですが、
เหนือหัวพวกเราจับพวกเจ้าโจรพวกโจรพวกนี้ได้ครับและไม่สามารถ
願いが奪えずそのまま連れてきました。
願いが奪えない？
เอาความปรารถนาออกมาได้
何それ。
มันคืออะไรกันงั้นเหรอที่ไม่ไม่สามารถเอาออกมาได้เนี่ย
おー、君ちょっとかっこいいね。
ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
ねえ、名前は何？
ชื่ออะไรงั้นเหรอเดี๋ยวนะร่างหลักก็ถามร่างหลักก็ชมว่าหล่อร่างชาโดว์ก็ชมว่าหล่อนะครับ <laughs> โจ๊กเกอร์
ジョーカー。へえ、
เอ๊ะ
君ジョーカーって言うんだ。
เธอคือโจ๊กเกอร์อย่างนั้นเหรอ
ダメじゃないジョーカー。
ไม่ได้นะโจ๊กเกอร์
女王の質問にはちゃんと答えないと。
ควรจะต้องตอบคำถามของราชินีสิ
やめろてめえ。
หยุด
ギャーギャーうるさいな。
หุบปากได้ตูดหมึก
君も痛めつけられたいの？
ああ、クソが、やってみろよ。
つまんない。いいよ、こ思い通りにならないおもちゃに興味はないの。
ฉันไม่ต้องการ
バイバイ。
ของเล่นแบบนี้นะครับ ก็ตับ ดูเหมือนว่าร่างร่างของเรานะครับ ที่เป็นรวม
ああ、なんとかな。
รวมร่างกับ persona นะครับ จะไม่สามารถเอาไอความปรารถนาที่มันคล้ายๆอัญมณีออกมาจากตัวได้นะครับ
ひでえ目にあったぜ。
มันก็เลยมาถามว่า
あの野郎、
ถามอลิสนะครับว่าต้องการทำยังไงกับเรา
あれが本性ってわけかよ。
แล้วอลิสก็เลยโยนลงมานะครับ บอกว่าของเล่นแบบนี้เราไม่ต้องการหรอก
いきなりぶん殴られてたけど大丈夫かジョーカー。
ฉันจะกลับไปล้างแค้นจะไปต่อยหน้ามัน
あの野郎調子に乗りやがって。
ต้องไปล้างแค้นนะครับ
さっさと戻って一発かましてやんねえと俺ので。
ตกลงที่นี่มันที่ไหนกัน
地下まで落とされたようだが、
ที่นี่นะเป็นที่ใต้ดินนะครับ
どうやとにかく出口がないか手分けし。
เป็นลานทิ้งขยะแน่นอนนะครับ กองไปเริ่มเทิม
ゴミだらけじゃねえか。こんなとこ落としや。
ขยะทั้งนั้นเลยเนี่ย
今はとりあえず進ん、この先も何が起きる。
ประมาณเมนูนะครับ โอ้ขยะเยอะโคตรๆนะครับ ชาโดใช้ขยะอะไรเยอะแยะวะ เอ้ยใช้ของอะไรเยอะแยะ ขยะเยอะแยะอย่างงี้ เดี๋ยวฟักมีกองอะไรด้วย เนี่ยครับคือเกมนี้มันสลับ cutscene แล้วมันสวยนะ เดี๋ยวจะล้ำไปแล้วมึง Reboot Sophia เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามเจ็ด Start Neural Network Language โอเค Motor โอเค Sanity เหรอวะ สติ เก็บสาวปริศนาได้หนึ่ง อี เอ ใน Metaverse ด้วยนะครับ <laughs> จากกล่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ เปิดสุ่มกาชาได้มาแล้ววะ
どこだここ。
นี่มันที่ไหนกันงั้นเหรอ
お前は誰だ？
นายเป็นใคร ฉันคือแฟนตอมตีฟ
怪盗。私はソフィア。
ฉันคือโซเฟีย
人の良き友人だ。
ครับ มันคืออะไรอะ ผมไม่รู้นะครับ
そう、人にとってとても良い友達という意味だ。お前は人間か？名前は？
เป็นมนุษย์เหรอ ชื่ออะไรล่ะ
ジョーカー。
โจ๊กเกอร์ โอ
覚えた。
โอเคฉันจะจำมันเอาไว้แล้วกัน
ジョーカーはここがどこか。
ดูมาที่นี่มันที่ไหนน่ะ
おい、今そっちでなんか。
เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าเหมือนจะได้ยินอะไรบางอย่าง
って、えっと。
ไอตัวนี้ใคร
何があったんだ、ジョーカ
มีอะไรกันเหรอโจ๊กเกอร์
ー。わ、我が輩に何か。
มีอะไรให้ช่วยไหม
タヌキ。
ทานุกิ
猫だよ。
แมวโว้ย
猫じゃねえよ。
ไม่ได้ ไม่ได้พยายามเป็นแมว
どっちだよ。てか何なんだこいつ。
เขาบอกว่า Humanity Companion นะครับ น่าจะแบบว่าผู้ช่วยมนุษย์ปะวะ
友人？
私はソフィア。
お前もあのアリスってや。
อืมอ่ามองกันน่าสงสัยว่าโซเฟียเป็นพวกเดียวกับอลิสหรือเปล่าครับ
わからない。記憶が消えてる。
อ่าโซเฟียบอกว่าสูญเสียความทรงจำไป
消えてる。
二人ともちょっといいか。
หมดเลยนะครับ ขอเวลาสักครู่ได้ไหมทั้งสองคน
あいつは何者だ、ジョーカー。
นี่มันอะไรกันโจ๊กเกอร์
記憶がねえとか言ってたけどよ。
เธอบอกว่าไม่มีจำอะไรไม่ได้เลย
箱の中から出てきただって？
ที่อ่าชีเธอออกมาจากกล่องขนาดใหญ่งั้นเหรอ
手品さすがにおかしい。
シャドウ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
じゃねえみたいだな。
ดูเหมือนจะไม่ใช่ชาโดว์ด้วยนะ
敵意も感じないが。
とにかくよ。まずは出口、ここでうだうだやってても解決しねえだろ。
困ってるのか？
มีนี่เจอปัญหางั้นเหรอ
うわあ、いつの間に。
困ってるなら役に立つぞ。
ถ้ามีปัญหาอะไรฉันจะฉันจะช่วย
私は人の良き友人。人の役に立つために生まれた。
ฉัน
助けてくれるってのか。
มีอยู่เพื่อช่วยมนุษย์
そうだ。どんな状況だ？
いや、
ปัญหาคืออะไรงั้นเหรอ
なんか迷ってるっつ。
出口。
กำลังหาออกหาทางออกนะครับ
地下から出られればいいのか？
ทางที่จะเชื่อมไปบนพื้นผิวใช่ไหม
ああ。オーケー。
น่าจะใช่
まか、出口を探してくる。
โอเค ฉันกำลังตามหานะครับ
お、おい、一人で。
เฮ้ย อย่าไปคนเดียวสิเว้ย
ジョーカー。
ก็ตามไปสิโว้ยมาพูดอะไรกันอยู่แล้ว
そうだな。
ไป
大丈夫かよ。あ、まあ、なあ、待て。でも見つかってるし。
離れろ、ソフィア。
ช้าไปแล้วกันละ เป็นแนววิกเตอร์เหรอ
こいつらどっから湧きやがった。
แนววิกเตอร์เราก็มีฟุตฟุตบะอยู่แล้วนะครับเอ้ย
ここでやられるわけにはいかねえ。やるぞ、お前ら。
ไม่ใช่ Navigator Operator นะครับ Technical Hit นะครับ คือถ้าเป็น Operator เรามีฟุตบะอยู่แล้วนะครับ
ソフィアっつったっけ？
เออ
問題ない。
ไม่มีปัญหา
だが、なぜ襲われた？
ทำไมเจ้าพวกนั้นมันต้องโจมตีเราด้วยอ่ะ
いきなり襲ってくると人に優
ああ、なんつうか説明できねえけど、
เจ้าตัวเมื่อกี้เรียกว่าชาโดว์
あいつらはシャドウってやつ。
そして我が輩たちはこの主にとっては賊。
และพวกเราก็คือแฟนตอมตีฟนั่นเอง
排除すべき。
怪盗団。かっこいいな。
ฟังดูเท่จังเลยค่ะควีน
そこかよ。気がってか、ここらはシャドウだらけっぽいし、行くなら一緒に行こうぜ。
เราไปกันด้วยกันเถอะ
私が出口を探してくる。ここで。
ฉันจะเป็นคนหาทางเอง
我が輩たちを助けてくれる。
初めからそのつもりだ。ジョーカーは私を助けた。こ、私を使ってくれ、ジョーカー。
เหมือนเป็นการตอบแทนนะครับว่าโจ๊กเกอร์คือเราช่วยนางออกมานะครับ
よくわかんねえけど、なんかいいやつっぽいな、お前。
どうする、ジョーカー。
เอาไงดีโจ๊กเกอร์ ไปด้วยกันเถอะ
オーケー。
โอเค
それと、猫。
誰が骸骨だこら！
นิโกะ แมวกับกระดูกนะครับโครงกระดูก
骸骨ってか、ただのヤンキーだけどな。てか、我が輩この姿。
เคมดาวสเกเลตัน
お前まで乗るんじゃねえよ。
มึงก็ด้วย
俺はスカルだ。
<laughs> ไม่ตลกนู้
覚えとけよ。
เอาตะเข้า
我が輩はモナだ。間違えんな。
แอมหมด ฉันหมดแล้ว
なんで怒ってんの？
ทำไมต้องรู้สึกโกรธด้วย
よし、慎重に行くぞ。ソフィ。
อ่ามีตัวบอกนะครับด้านบนว่าเราต้องทำภารกิจอะไรนั่นเองนะครับ
ほい。
โอเคเดี๋ยวผมขอปรับนา จอยเอ้ยจอยก่อนนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าจอยมันหมุนช้าๆนะครับ เอ่อต้องเป็นเอ่อ อ่า camera speed ต้องเป็นคาเมราเนาะ เอ็ม มันน่าตอนเล็งปืนนะครับ โอเคไม่มีอะไรแล้ว คือเมื่อกี้ตอนสู้กันตอนระหว่างหมุนนะครับจะหันไปฟันมันค่อนข้างช้านะครับโอเคนะครับประมาณนี้ ไป let's go นะครับ
待って、敵。
เดี๋ยวก่อนนะมีศัตรูมีอ่า shadow ไอ้ตาหลบมันเท่มากเลย <laughs> โคตรเอกลักษณ์
くっそ、まだいや。
今はソフィアがいる。
あいつがじゃ。
まあな、ここ。
オーケー。
โอเคคืออะไรโซเฟียเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
あ？ってお前何して。
พี่จะทำอะไรเนี่ย
おい待てって。
พวกแกนี่เป็นใครผู้บุกรุกกันเลย อ้าวโอ้แจ็คโอแลนเทิร์นนะครับ อาซิน เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโซเฟียคือ last boss เนี่ย ปุ้งปังปุ้งปัง
怪盗団、参上だ。
อ่า Phantom Thief ปรากฏตัว
マジかよ。
แล้วอาวุธเป็นโยโย่ด้วย what the fuck
ペルソナか？
มาสน้ากันเหรอ
お前たち何者だ。
怪盗団を助けると約束した。
พวกแกมันอะไรกำลังทำอะไร ฉันกำลังช่วย Phantom Thief นั่นเองนะครับ
とにかく我が輩たちも戦うぞ。
ฮึจ่อ โอ้โซฟีแม่ง ตอนฉากเปิดตัวโซเฟีย สุดยอดมากเลยมัน วิ่งเข้าไปฮุกฮะฮุกฮะแล้วก็โดนยิงแล้วก็แปลงร่างปุ่ม โอเคเป็น character ในด้านการต่อสู้สินะไม่ใช่เป็นโอเปอเรเตอร์นะครับเพราะโอเปอเรเตอร์มันมีแค่คนเดียวนะครับ คือฟุตบะนะครับ
よし、倒。
待て待て待て、なんかめっちゃ強えし。
โอเคจัดการพวกมันนั้นหมดละ ทำไมสเก้
聞かれなかったから。
แข็งเก่งจังเลย ก็นายไม่ได้ถามนี่
しかもその格好は一体何だ？
แล้วชุดนี้มันคืออะไรกันเนี่ย
我が輩たちの変身とはまた違うようだが。
怪盗団の真似をしたらこうなった。
อ่า อ๋อ โซเฟียบอกว่าก๊อปปี้จากการกระทำของพวกเรานั่นเองนะครับ แล้วมันก็มาจบในสภาพนี้นั่นเองนะครับ เป็นผู้ใช้ persona งั้นเหรอ
ああ、そ、お前。
ペルソナ？
persona คืออะไร
さっきの戦いでお前が使った能力だ。
あれは武器だ。
มันก็แค่อาวุธนั่นแหละเพราะว่าต้องการต้องต้องต่อสู้นี่
戦うのに必要だろ。
มันก็ต้องใช้อาวุธก็เลย อ๋อ
ソフィア、お前は一体何者だ？
ใช่เธอเป็นใครกันเนี่ย
私は人の良き。
それはもうピー
<laughs> ได้คำตอบเดิมออกมา
うん、わからねえ。だがのんびりしてる余裕もない。とにかく。
そうだな。つか、戦うのも協力してもらおうぜ。あんだ
ああ、
โซเฟียเป็นโคตรนักกอล์ฟเลยนะครับ
脱出方法がわから頼めるか、ソフィ。
แต่เมื่อก่อนก่อนหน้านี้นะภาคสี่นะครับ
オーケー、ま、
มันแยกวิทยาศาสตร์กับ
ああ。
โลกของชาโดว์ไว้ชัดเจนนะครับ
じゃあ行くか。
แต่ว่าในโลกนี้นะครับมันเหมือนกับว่าเอาเทคโนโลยีนะครับ
了解した。
รวมรวมกับชาโดว์เป็นโลกเป็นโลกใบเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเมตาเวิร์สนะครับ เมตาเวิร์สเป็นโลกเบื้องหลังเป็น
よし、やっと。
だがまだ異世界の中だ。
โลก จะเรียกว่าไง
気を抜。
待て。
เหมือนเหมือนเหมือน Facebook ที่ทำนะครับ
どうしたソフィア。
อ่า มันก็เรียกว่าอะไรเหมือน เป็นโลกดิจิตอลนั่นเองนะครับ แล้วมันก็รวมเข้ากับ
感じる。
Shadow ไปเลยทำทำให้โซเฟียสามารถเหมือนกับลอกเลียน
あっちに出口がありそうだ。
マジかよ。
แบบได้นั่นเองนะครับ เพราะโซเฟียเป็น เอไอ
つか、なんでわ。
นะครับ
ビビッときた。
ビビッとって。
出口はこっちだ。
หาทางออกได้ไงไม่รู้สิ
ついてこい。
มันมาแบบบิดปึ๊บมันเป็นความรู้สึกแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บติดปลอดภัยอ๋อตรงนี้แหละ
お、おい、ま、とにかく、あとを追う。
ต้องรีบไปแล้วล่ะโอเคนะครับดูเหมือนว่าเราจะปลอดภัยออกมาได้แล้วนั่นเองนะครับ
ここがソフィアの言う出口。
匂いが薄い。ここで間違
จะเป็นทางออกอ๋อไอ้วงกลมนี้เนี่ย
つうか。
大丈夫。ここは
ไม่ต้องห่วงที่นี่สามารถออกไปข้างนอกได้
通じてる。
ぐにゃーってなってバーンってなるが出られる。
ตัวนี้ก็จะปังตัวเลย
適当すぎんだろ。大丈夫なのかそれ。
信じろ、ジョーカー。
อธิบายที่ห่วยแตกจังวะเชื่อเถอะโจ๊กเกอร์โอเคฉันเชื่อ
話がわかるな。
うーん。
あ？
เราไม่มาด้วยกันเหรอ
私はどうしたらいい？
แล้วฉันควรจะต้องทำไงงั้นเหรอก็มาด้วยกันสิ
ジョーカーの言う通りだ、ソフィア。
โจ๊กเกอร์ตอนเวอร์ชันนี้แม่งเท่
そこら中シャドウだらけだろ。
ตอนเป็นเวอร์ชันคนธรรมดาคือแบบ
だが。
normal man มากเลย
たくしょうがねえ。
ช่วยไม่ได้นะอ๋ออย่าบอกนะว่าดิวจีจีบ เอไอ
うわ、
นะ
何する。
ที่จะทำอะไรเนี่ย
こんなとこに置いてけっかよ。
ฉันไม่ปล่อยไว้ให้ตายไว้ที่นี่หรอก
わかった。つい。
จะเข้าใจแล้วฉันจะไปกับนายกัน
じゃあ行くぜ。
อย่าบอกนะว่าริวจียังจะจีบ เอ ไอ เหมือนกับใครอ่ะใครใน Sword Art แม่งจีบ เอ็น พี ซี นะครับ ตอนที่ไปเอา Excalibur ในซีซั่นสองอ่ะ ขอขออีเมลติดต่อของ เอ็น พี ซี ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากคาร์ดินอลคิดดูอ่ะโคตรสุดจริงๆเลยใครนี่
ああ。
กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้ว
ジェイルから帰還しました。お疲れ様でした。
กลับมาจาก jail เรียบร้อยแล้ว
ジェイル？
jail นั่นเหรอ
それよりあいつは？
jail ที่แปลว่าคุกนะมันจิวหรือ jail ไม่รู้ครับ
それらしいのは。
อ๋ออันนี้กำลังหาโซเฟีย
おい、ちっこいな。
โอ้แล้วริวจิแม่ง no สน no care มากตะโกนแบบ
こんな人混みででかい声出す。
มึงอย่ามาตะโกนในที่สาธารณะสิว่าไอ้โง่ว่า
呼んだか？
今の声。
เสียงของโซเฟียเนี่ย
ここだ、ここ。ジョーカーのスマホ。
อยู่ไหน ตรงนี้ อยู่ในโทรศัพท์ของโจ๊กเกอร์โอ้ลอยไปลอยมาเลย
んだこの白いの。
เดี๋ยวนะโจ๊กเกอร์มันได้ผู้ช่วยสุดอัจฉริยะมาเหรอเนี่ยโย่
うわあ、なんか出てきた。
ปรากฏตัวมาแล้ว
二人とも着替えたのか？
อะไรกันพวกนายเปลี่ยนชุดกันแล้วนะ
お前、ソフィア。そうだ、私というか、お前。
我が輩はモナだ。こっちの世界じゃ。
モナ？
โมนะ
お前がタヌキじゃなかったのか。
ไม่ใช่ทานุกิอย่างนั้นเหรอ
違うって言っただ。
ก็บอกแล้วว่า
なんでスマホに。
なんでって、私はエーアイだから。
エーアイ。
เฮ้ยไอ
エーアイって、あの。
双葉が言ってただろ、人工知能だ。
ฉันดีใจที่เธอปลอดภัย
このスマホのおかげだ。
ต้องขอบคุณสมุโทรศัพท์ของนายนะ
光の中に投げ出されて、ジョーカーの匂いを追ったらここだった。
匂いって。
エーアイだからこのスマホの中に。
ได้กลิ่นโทรศัพท์เหรอวะ
要は、そこに住んでるってことか。
คืออ่าโซเฟียบอกว่าต้องขอบคุณโทรศัพท์ของโจ๊กเกอร์นะที่ให้ที่อยู่กับนางเพราะว่าไม่งั้นนางออกมาแล้วอาจจะตาย
狭いが必要なものは揃ってるから居心地がいい。スカルも来るか？
もう突っ込む気力。
ก็ได้นะเพราะไม่มีที่อยู่
とにかく無事に帰ってこられて。
なあ、あの中で襲われてた連中は？
わからん。だが普通の人間ではなすすべがないだろうな。
เราต้องช่วยพวกเขานะ
そうしたいところだ。
อ่ามัดแมนเป็นโจรหรือเปล่าเป็นโจรจริงปะเนี่ยนี่คืออะไรอ๋อโอเค
ただし、また。
เราต้องกลับไปนะครับที่คาเฟ่นะครับ
そうだな。一旦。
ไปหาทุกคนนะครับ
こいつはどうすんだよ。
私はここから出られない。こっちに来たらネットにつながっていろいろ確認できたが、私の記憶は消えたままだ。復旧手段も見つからない。このスマホから出ていく方法もわからない。
ก็มากับพวกเราสิ ก็คือโซเฟียบอกว่า
助かる。
ああ、
ต่อให้รวบรวมข้อมูลแบบโทรศัพท์
みんなに説明。
あいつらどんな顔すんだろうな。
ต่ออินเทอร์เน็ตมากเท่าไหร่นะครับก็ยังไม่สามารถฟื้นฟูความทรงจำของตัวเองได้นั่นเองนะครับ
他にも怪盗の仲間がいるのか。
いろいろ揃ってるぜ。
มี มีคนอื่นอย่างนั้นเหรอ
お前と気が合いそうなやつとかな。
อีกเยอะเลย
ふーん、
รวมเถอะ มีหลายคนเลยล่ะ
面白そうだな。
น่าสนุกจังเลย
なるほど。つまり、ヒイラギアリスの招待で異世界に行き、
ตอนนี้อ่าทั้งสองคนอ่าสาม
謎の少女ソフィアに見し。
なんかそう言われっと
คนดิ อ่าสองคนกับหนึ่งตัวนะครับ
すげえ。
だが事実だぜ。この
โมนะโมกาน่า เราเรื่องที่เกิดขึ้น ถึงจะฟังดูบ้าแต่ว่ามันคือความจริงนะ
我が輩だって目を疑ったぜ。
わかったわ。冗談で言うような理由はな。とにかく、そのソフィアって子が一番、今一緒にいるの？
そうだな。百聞は一見にしかずだ。出てきていいぞ。
よ、怪盗団。
え？なな、な。
私はソフィア、
<laughs> ชอบพุทธบะมากโคตรน่ารัก
人の良き友人だ。
この子が、す、
คนนี้เลยโซเฟีย
すごい、本当に。
ここが怪盗団のアジトか。怪盗、ふんふん。
歌い出した。
เธอทำเองได้ด้วย
これは
นี่มันอะไรกัน
なんと愛らしいデザインだ。切なさの中にい
え、そこ？
ตรงนั้นเนี่ยนะ
つうわけで。
よろしくな。
すげえ。
โอเค
ガチで意志持ったエーアイとかオーバーテクノロジーすぎだぞ。
な、言った通りだったろ。
พุทธบ่ายแบบน่ารักอ่าปฏิกิริยาการตอบรับมันก็น่ารักเลย
そうね、初対面だし。私は新島誠。よろしくね。そ私は奥村春です。大学生だけど会社のお手伝いも。私は高巻杏。高校さんねんでモデルもやってるよ。
อ่าอ่างเป็นโมเดลลิ่งด้วยนะครับ
俺は北川祐介。芸術の道を極めるべく。
次は私だな。
น่ารัก
わ、わ、私はさくら双葉。まだ微妙にコミュ障だけど、今どうぞお見知りおきする。
อ่าบอกว่าอาจจะแย่ในการสื่อสารพูดคุยนะครับ
そこまで話せりゃもうコミュ障じゃねえだろう。つかふ。
誠、春、アン、
เจสเกะ
ユウスケ、双葉だな。
พุทธบะ
お前たちはジョーカーたちと違って普通の名前なんだな。
ああ、そっか。説明してなかったな。
敵に素性がバレないように、異世界ではコードネームで呼び。
コードネーム。
つうわけで、俺は坂本龍二。猫がモルガナで、こいつ。
なるほど。
แต่ยังมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันขัดใจมากทำมาดี
その
ขนาดนี้ทำไมมึงไม่ทำเสียงพากย์ให้กับตัวหลักด้วยวะ
そうだ。ソースコード見て。
おお、見たい、見せて見せて。
จะดูอ่ะจะดูจะดู
食いつきすぎだろ。とりあえず話聞いてからにしとけ。
えっと、どうしてあなたは異世界にいたの？
เข้าไปในเมตาเวิร์สได้ไง
目が覚める前の記憶がなくなっててわからない。
人間で言えば記憶喪失ってところ？
データのクラッシュなら復旧できるか見てやるぞ。
それは不可能だ。
เป็นไปไม่ได้
自分であらゆる手を尽くした。
ฉันพยายามลองหลายครั้งแล้วแต่ว่าเป็นไปไม่ได้
うん、さすがこんだけ自然に喋れる超高性能エーアイだもの。
何か覚えていることはない。
初期から埋め込まれてた命令。
なんで自信なさげなんだよ。
人の良き友人になれ。それが私、それ以外は思い出。
Don't worry ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ああ、気にすんな、ソフィア。我が輩もこいつらと出会った時は。
すまない。
ソフィアのことも気になるけどよ、今はそっちじゃねえだろ。
そうだな、あの異世界。
普通に考えるとヒイラギアリスのパレスが渋谷にあるってことだよね。
ああ、偉そうに女王とか言ってシャドウ引き連れてたし、間違いないと思う。
認知世界には違いなさそうだが、パレスと違うところもあった。
違うところ。
人間たちがシャドウに襲われていたんだ。
普通の人がパレスに？
まさか異世界ナビを使ったのか。
でもあれはもう消えたはずじゃ。
そう思うよな。ん
それは、え？
ああ、どういうわけかこいつが異世界ナビみたいな役割し。
アリスの友達キーワードを入力したら、我が輩たちは異世
ちょ、じゃあエマってやばいアプリじゃん。
でも普通にアンインストールできるぞ。異世界ナビは消せない。
それともう一つ気になることがある。あの世界から戻った時、エマがジェイルから帰還したって言ったんだ。
ジェイル？
あの場所がそう呼ばれるところらしいってことぐらいしかわからないがな。
とにかくよ、あのパレスだかジェイルだかをお前らも見てくん。
そうだな。この目で確認しないことには始まらん。
それに私、まだアリスがそこの主だなんて信じられ。偵察ってことだよね。うん。でも同じ方法で入って大丈夫なの？
出口があった場所なら敵もいなかった。あそこから入れば大。
じゃあ明日
ก็คือทั้งกลุ่มนะครับ บอกว่าอยากจะเห็นด้วยตานะ
改めて潜入。
ว่าจะเข้าไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ตอนแรกมาโคโตะก็กลัวว่าเข้าไปแล้วถูกจับกันหมด
よし、決まりだな。
ならば明日、
แล้วจะทำยังไงนะครับ ก็
改めてジェイルに潜入だ。
อ่าโซเฟียบอกว่าไม่เป็นไรครับมีสถานที่ที่ปลอดภัยที่สามารถพาเข้าไปได้อยู่นะครับ
その前に、後でソフィアの中身見せてくれ。
ก่อนอื่น
約束した。こいつは解析のしがいがありますぞ。
<laughs> สัญญาไว้แล้วนะว่าจะให้ดู source code
大丈夫 かこれ。
จะเป็นอะไรไหมเนี่ย
<laughs> 多分腕は確かだから。
น่าจะไม่เป็นปัญหาอะไรหรอกมั้งเธอมีความสามารถทางด้านคอมพิวเตอร์
しかし、集まった途端にこれかよ。とんだ。
はっ。
เรื่องซัมเมอร์วัน
何？
เที่ยวฤดูร้อนทำไงเนี่ย
京都旅行の野望はどうなる？それに俺の肉は。
มึงยังวนเวียนกับเกียวโตอยู่อีกเหรอวะ
肉ってキャンプのこと？残念だけど延期だね。
己不可解な異世界。
อ๋อไอ้เจ้าเมตาเวิร์ส
このフォックスが。
いや、異世界は切れねえだろ。
โกรธเมตาเวิร์สเพราะว่าทำให้มันไม่ได้ไปเที่ยวหน้าร้อนนะครับ
切るならシャドウにしとけ。
にゃっほー。
โอเคสามารถเช็คจูเดียลได้นะครับแต่ตอนนี้เนื้อเรื่องคือให้คุยกับฟุตบาทครับเพราะจะดู source code นะครับ
ふむふむ。なぬ？
นี่มันอะไรกัน
マジか。いやでもこ、
เรื่องจริงกันเหรอเนี่ย
すげえ、そういうことか。
สุดยอดไปเลยอย่างนี้นี่เอง
どうなんだ双葉。ソフィアのコードってや。
ああ、これ作った人天才だ。コードってのは書いた人間の個性が出る。能力や癖、思想や性格まで。このコードは洗練されすぎてて、普通に読んでも理解できない。ちゃんと理解するのに数ヶ月かかりそう。
双葉でもか。そいつはただごとじゃないな。
แม้แต่ฟุตบาทยังบอกเลยว่าโปรแกรมของโซเฟียมันสุด
よくわからんが、私がすごいってことか？
ああ、とんでも
ยอดมากๆนะครับแม้แต่ตัวนางเองยังไม่สามารถอ่านได้
ないぞ。ソフィアはスソフィアが世に出たらエマもオワコンだろうな。
オワコン？
終わったコンテンツ。時代遅れってことな。
ถ้าเกิดปล่อยโซเฟียออกไปสู่สาธารณะจะบอกได้เลยว่าเอมม่า
ちょい前に流行ったネット。
なるほど、
จอดสนิทนะครับเพราะว่าโซเฟียมันดีกว่ามากนะครับ
理解した。双葉。
あんまり変なこと教えてやるなよ、双葉。
advance โคตรๆมีความคิดเป็นของตัวเองมีอารมณ์เป็นของตัวเองทำอะไรแบบเหมือนมนุษย์คนหนึ่งนะครับ
それよりソフィアの身元の手がかりにな作成者とか企業の名前とか。
今のとこなし。結構署名入れたりするもんだけどな。
うん。
ไม่สามารถหาข้อมูลอะไรได้นะครับแล้วก็อ่านไม่ออกว่าโค้ดมันเป็นยังไงนะครับ
とにかく家でもう少し調べたい。何か分かったら連絡するぞ。
ให้ไปส่งไหมจ๊ะน้อง <laughs> ให้ไปส่งไหมจ๊ะน้อง
大丈夫。
เดี๋ยวเจอเบอร์ไม่เป็นอะไรหรอก
目と鼻の先だしな。
ถัดไปแค่บล็อกเดียวเองเดี๋ยวเจอเบอร์
では諸君、サラダバー。
นั้นนักเจอกันนะน่ารักอะฟุตบะน่ารักมากเลยนะ
サラダバ
<laughs> เธอเป็นต้นไม้กันเหรอ อืด
大変な一日だったな。まさかこんなことになるとは。
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็
ああ、そうだな。及び腰じゃ。しかし。
เล่นมาค่อนข้างนานเนอะเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเกมมันเยอะมากนะ
呼んだか？
お前の存在が謎って話をしてたとこだ。
喋る猫に言われたくない。
แมวพูดได้นะหุบปากไปเลย
それも
นั่นมันก็จริงนะ
謎のエーアイに言われたくねえよ。大体エーアイにしちゃ曖昧な言動が多いんじゃない。
การทะเลาะของโมกาน่ากับโซฟีมันสุดยอดมากตลกสัส
エーアイってのは頭がいいもんなん。
それは反論できない。
そこまでへこむなよ。
私は人の良き友人。役に立てない。
良き友人か。それだけは覚え。
ああ、きっと大切な。
だが、役に立てば友人になれるのか？
違うのか？教えてくれ。他にどんな。
え？あ、い、人の心がわかるようになれば。あ
心？
หัวใจกัน
あ、そうすれば相手の気持ちも分かって
ถ้าเราเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายนะครับ
よ
心。
เราก็จะสามารถ
ま、まあ、
เข้าใจความรู้สึกของ
あまり我が輩たちについてきて、いろんな人、その代わり、怪盗団を助けてくれ。
ก็คือโมกาน่าบอกว่าเนี่ย
こいつ。そうか。
ทำไมไม่อยู่กับ Phantom Thief มาเรียนรู้นะครับความรู้สึกของคนอื่น
なるほど、悪くない。それで人の良き友人。
อ่าเรียนรู้หัวใจนะครับ
ま、り。
อ่า heart people นะครับ people heart นะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนก็อย่าลืมมาช่วย Phantom Thief ไปด้วยกันและแลกเป็นการแลกเปลี่ยนนั่นเอง
ありがとう、リーダーボスお頭。
<laughs> ขอบคุณนะหัวหน้าบอส
これで取引成立だ。明日は偵察。
<laughs> เรียกมันครบทุกยศเลยนะครับ
オーケー。おやす。
โอยาสมินาไซ